เจ้าเล่สาวน้อย เจ้าเล่สาวน้อยเนี่ยงัวของน้องน้อยเนี่ยนะผม คู่เนี้ย เล่ตัวนี้นะครับ นี่ เล่ตัวนี้ เล่สาวน้อยตัวนี้ลูกของแม่นี้นะครับ แม่ก็ แม่ก็เป็นเล่มั่นอยู่นะแม่ก็เป็นเล่มั่นสูง สูงน่าจะได้ เมตรสาม เมตรสามหรือว่าหย่อนหน่อย ลูกสาวตัวเมื่อกี้นะครับน้องน้อยเปิดหมื่นสี่ อ่าอันนี้เจ้าของเดียวกัน แต่อันนี้แม่ไทย แม่ไทยลูกสาว เอ็มคู่นี้เท่าไหร่ครับ สิบห้า หมื่นห้าพันนะครับคู่นี้นะเอา วันนี้น้องเอ็มน้องน้อยมาสองคู่ คือคู่นี้ลูกเขาโตลูกเขาใหญ่ครับ แม่ก็ประมาณเหมือนกันประมาณเกินเมตรยี่ห้าเหมือนกันลูกสาว หมื่นห้าส่วนแม่นู้นกับเจ้าลูกตัวเล็กนู้นนะครับหมื่นสี่ลองโทรหาน้องชายท่านนี้นะ น้องเอ็มบ้านทุ่งศรีบุญยืนตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ ถ้าเป็นตลาดป่าหัดแล้วก็ตลาดห้วยทางนี่แบบนี้ไม่ผิดหวังเลยนี่ แม่อ้วนดีด้วย พี่บ้านนาคำนะครับหมื่นสามพันห้าร้อยคู่นี้นะ ผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มใหม่น้อยสูงประมาณตัวละเมตรสิบเซนอะ หมื่นสามพันห้าร้อย ราคาเปิดอยู่นะครับ ราคาเปิดอยู่ อ่าผมก็ชอบถ่ายวัวแบบนี้ผมว่ามัน มันเหมาะกับพื้นที่ มันเหมาะกับพื้นที่ทางเหนือทุกท่านเนี่ยเลี้ยงปล่อยป่าบนเขาบนดอยนะครับก็จะต้องเลี้ยงแบบนี้จะง่ายหน่อย หมื่นสามพันห้าร้อยบาทพี่เวศบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ ควายใหญ่ ควายใหญ่ลุงปัน บ้านป่าแล้วเมื่อสันติสุขไม่ได้ขายครับนำกลับแล้วเปิดเมื่อเช้าเปิดสี่หมื่นตัวนี้ อืม เปิดสี่หมื่นบาท ถ้าผมดูใน YouTube ทางอีสานนายฮ้อยเวียดก็จะให้สามหมื่นกว่าเนาะแบบนี้เนาะ แต่ราคาก็จะอยู่ๆกันนะ ราคาทางเหนือกับ ราคาทางอีสานสำหรับควายไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ โอ้ลุงปันไม่ลดเลยครับลุงปันบอกจะเอาสี่หมื่นนะไม่ลงเลยฮะ เพื่อนนายฮ้อยให้สามหมื่นกลางๆไม่ขาย อืมเอาเอาเอายังอยู่นะครับท่านเดินทางกลับบ้านครับ ส่วนคันนี้ ส่วนคันนี้พี่ผู้ใหญ่สิทธิ์ พี่ผู้ใหญ่สิทธิชัยเดินทางไกลมาจากบ้านยอดอำเภอสองแควไกลมากนะครับจากบ้านมานี่น่าจะสัก เอ่อเกือบหกสิบกิโลอะนะ เอามาขายตัวเนี้ยเจ้าหมื่นห้า เดี๋ยวถามราคา ผู้ใหญ่เท่าไหร่นะพี่ หมื่นห้าพันบาท หมื่นห้าพันบาทมีผู้มาให้ราคาหมื่นสามพี่เขาไม่ขายโอ้โห ไม่คุ้มค่าน้ำมันพี่เขาว่างั้นนะครับ อืม คือราคาควายที่เลี้ยงในพื้นที่มันบางทีมันเจอราคาเทียบมาจากทางอีสานอยู่ทุกสัปดาห์ก็เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยอยู่ อ่ะท่านจะใดท่านใดจะหาควายตัวนี้นะครับ ท่านพี่ผู้ใหญ่สิทธิ์อยู่บ้านยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ เอางัว แนวพื้นๆเราครับดูครับคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ด้วยนะครับแบบนี้เจ็ดพัน เจ็ดพันบาทคู่แม่ลูกเดี๋ยวนี้หางัวไทยพื้นคู่แม่ลูกราคานี้เยอะแยะเลยนะครับเจ็ดพัน งัวห้อยเฉียนบ้านผาลานนะครับอ่า ถ้าใหญ่ๆงามๆนี้ก็หมื่นสองครับแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทอันนี้เป็นแม่ไทยกลางไทยใหญ่งามเลยนะตัวนี้นะเป็นวัวไทยที่งามครับผม อ่าอ่ะทุกท่าน ท่านใดชอบ เนี่ยหน้ามันสั้นแล้วมันงามดีนะแต่ก็ไม่สูงสูงประมาณ เมตรยี่สิบเมตรยี่ห้านะ นี่ลึกหนา ลึกดีหนานี่ยังยังยัง นี่อยู่อ่ะหมื่นสองแล้วก็คู่ไม่ลูกเจ็ดพันนะครับ วัวเชียงใหม่นะครับวัวเชียงใหม่มาถึงที่นี่ก็ขายดีทุกนัดนะวัวพี่ปังนะครับ พี่ปังน้องนินจาก็จะเป็นสองคนที่ไปซื้อวัวที่กาดสัมปะตองมาขายที่เมืองน่านนะครับ อ่า ก็โอเคอยู่ทุกท่านนะแบบนี้ท่านเปิด หกพันบาทแบบนี้นะครับเป็น เนี่ยฮะเป็นแม่แม่สาวอยู่ครับ แม่สาวอยู่งัวไทยพื้นสูงเมตรสิบเมตรสิบห้านะฮะสองตัวนี้แพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาทแบบนี้ เอา ท่านใดชอบอะไรแบบนี้ก็ ลองโทรหาพี่ปังดูนะครับ อืมนี่ เมตรสิบเมตรสิบห้าได้เนาะ รูปร่างดีตัวนี้ อ่า เนี่ยแม่ แบบนี้หก หกพัน วันนี้มาหลายตัวครับ ราคาเอ่อ ยังไงโซสอบถามโซโทรสอบถามราคาจากพี่ปังอีกทีนะทุกท่านนะพอดีท่านขายไปบางส่วนแล้วคราวนี้ผมก็ ไม่แน่ใจตัวไหนเป็นตัวไหนยังไงนะฮะลองลองโทรหาพี่ปังดูอีกทีนะครับ พี่งัดบ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผาโอ้โหเล่แม่นี้อย่างสวยเลยครับแม่สาว สูงเมตรยี่สิบ สีเขาจะเป็นเนี่ยฮะ นี่สีทองของแท้เลยอะ สีทองของแท้เลย แม่เล่แม่นี้บวกผู้หนุ่มตัวนี้เป็นเล่มั่นเหมือนกันนะครับตัวนี้สูงประมาณเมตรเดียว พี่เนี่ยพี่คู่นี้พี่งัดท่านจะเอาสองหมื่นหกพันบาท สองหมื่นหกพันบาทส่วนแม่แม่ไทยตัวหลังนะเจ็ดพันครับนั่นนะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะเจ็ดพันนะครับโอ้ตัวนี้ผอมสูง เจ็ดพันบาทแล้วก็แบบนี้ สองหมื่นหกพันบาท พอดีว่าพี่งัดท่านก็มาเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอดีท่านต่อรองกับลูกค้าอยู่กำลังต่อรองลูกค้าอยู่ผมก็เลย เนี่ยเซตนี้กำลังต่อกันเกียงกันห้าร้อยโอ้โห เกษตรกรเนี่ยคุณลุงที่กำลังโทรศัพท์ท่านมาหาซื้อวัวไปเลี้ยงเคียงกันห้าร้อย เดี๋ยวจะ ลองถาม อืม พี่งัดนี่คู่แม่ลูกเหรอ หมื่นสองพันห้าร้อยอ่ะคู่นี้ผมเชียร์ได้เลยเนี่ยดูสิ คู่นี้เชียร์เลยหมื่นสองพันห้าร้อยเพราะว่าแม่เขาก็เป็นลูกผสมแล้วก็คู่อ่าลูกเขาก็เป็นลูกผสมงาม แล้วแม่เขาเป็นวัวเฟรมใหญ่ หมื่นสองพันห้าร้อยเนี่ย อันนี้เชียร์ได้ นะครับแบบนี้นะ ดูครับ เฉพาะแม่ก็ต้อง ก็ต้องหมื่นใช่ไหมหมื่นหน่อยๆเอา แม่หมื่นพันแล้วลูกตัวนั้นอ่ะลูกตัวผู้ข้างหลังคือแยกขายได้ด้วยแล้วพี่งาดเปิดหมื่นสองพันห้าร้อยเออแบบนี้น่าฟังได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีคนเลี้ยง <laughs> วัวสายเลี้ยงไม่ค่อยมีคนเลี้ยงเดี๋ยวให้ดูหน้าลูกเขานะ ผมให้ดูหน้าลูกเขานะครับ นี่ดู นี่นี่เอ้าลองโทรหาพี่งัดดูนะครับยาวๆเซตนี้ งัวห้อยฟิล์มบ้านดอนทานอำเภอท่างผา ผู้หนุ่มไซส์กำลังโตเลยนะครับแม่ย่นดีเลยคู่นี้วัวลูกผสมบามัน เอ่อเข้าคู่เข้าสีกันดีด้วยนะ เข้าคู่เข้าสีกันดีด้วยเมตร สิบห้าถึงเมตรยี่สิบ นี่วัวเข้าคู่กันดีแล้วนะครับน้องฟิล์มเปิดสองหมื่นห้าพันบาทครับคู่นี้ สองหมื่นห้าพันบาท อ่า อ่ะ ก็อยู่ที่ราคาต่อนะสายเลี้ยงแบบนี้ แบบนี้ก็งัวน้องฟิล์มครับผมจะเอาแปดพันมีในห้อยเขียงมีห้อยเขียงให้เจ็ดพันแล้วท่านไม่ขาย ท่านจะเอาแปดพันนะครับแบบนี้นะ เอา ทุกท่านสามตัวนี้นะครับ เอ่อลูกผสมบามั่นคู่หนึ่งแล้วก็แม่ไทย สูงเมตรยี่สิบหนึ่งตัว ตัวนี้แปดพันคู่นั้นสองหมื่นห้านะครับ อ่าท่านไหนหาวัว อันนี้คู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูก คู่แม่ลูกคู่โน้นนะทุกท่านนะอ๋อเดี๋ยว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  อันนี้ควายคู่แม่ลูกเข้าตลาดเยอะนะครับแต่ว่าช่วงเช้านี้ถูกแยกคู่เอ่อถูกแยกแม่แยกลูกกันเยอะเลยครับ แต่คู่นี้ยังอยู่นะท่านใดหาควายเลี้ยงนะครับ ลุงรันบ้านฝายมูลอำเภอท่าผาท่านเปิดราคาคู่แม่ลูกไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถ้าเอาเฉพาะลูกตัวผู้นี้ห้าพัน ถ้าเอาเฉพาะแม่หมื่นสอง เนี่ยแม่เขา มันมีตัวเล็กตัวเล็กนี่ไม่ได้ ตัวเล็กนี่ติดมานะครับตัวนี้สามพัน เออแม่สาวน้อยสามพันบาทนี่อ้าว แม่เขาน่ะ เป็นไม่สูงนะครับแต่ว่านี่ฮะดูฮะดูหุ่นก็เลยนะหนาลึก หนาลึกควายแม่นี้นะครับเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบห้า เนี่ย สามพัน หมื่นสองพันห้าร้อยแล้วก็ ห้าพันอ้าวลองโทรหานี่นี่พ่อหลันท่านนี้พิกัดท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาจังหวัดน่านนะครับ ควายถูกมากครับทุกท่านนะโดยเฉพาะควายที่มาจากอีสานในช่วงนี้นะครับ คู่แม่ลูก คู่แม่ลูกแม่เขาเป็นควายแม่เฟรมเล็กสูง เมตรสิบห้าเอาแม่นี้นะครับผอมอยู่นะผอมอยู่โทรมเลยเนี่ยผอมโทรม เอ่อแต่ว่าอายุน้อยนะครับน่าจะลูกแรกด้วยซ้ำแบบนี้นะ อ่านี่ แม่นี้จ่ายลูกเป็นลูกสาวตัวนี้ พี่กลที่ยืนที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับเปิดราคาหมื่นสองพันบาทอ้าวควาย คู่แม่ลูกจากกาบัญชาติ มาถึงเมืองน่านราคานี้นะครับหมื่นสองพันบาทราคาให้ต่อ ลองดูทุกท่าน ท่านใดหาควายเลี้ยง เอ่อพี่กลยังมี ควายไซส์เล็กไซส์น้อยในคอกอีกเพียบเลยนะครับนี่ สิบกว่าตัวมั้งนะครับเนี่ยเนี่ยพวกนี้ใช่ทั้งหมดเลยครับ อืม ควายไซส์เล็กไซส์น้อยทั้งหมดเลยฮะ นี่ แต่ว่าวันนี้ที่ขายดีก็คือไซส์พวกนี้ไซส์ ไซส์เงินพันเนี่ย อืม เดี๋ยวจะลองถามพี่กลสักตัวหนึ่งพี่กลคู่เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย ตัวหกพันห้าร้อยบาทแต่ทุกท่านเห็นไหมวันวันนี้แบบนี้ขายดีเลยฮะ หกพันห้าร้อยบาทเอาละ เอ่อแคมป์ควายพี่กลท่านจะอยู่ใกล้ๆสี่แยกบ้านวังทองอำเภอเชียงกลางนะครับลองโทรหาท่านดูครับผม พี่แรม พี่แรมบ้านนาคำโดนเซราเพชรควายตัวนี้มาขายนะครับเปิดเมื่อเช้าหมื่นสอง เพื่อนในห้อยทั้งตลาดให้ราคาเดียวกันเลยคือให้หมื่นหนึ่งไม่ขายครับไม่ขายนำกลับโอ้โหแล้วท้ายสูงอย่างนี้ โอ้ แล้วท้ายสูงอย่างนี้ครับ อือหือเนาะ ลูกพี่ก็ ยาก ท้ายสูงเกิน อืม เอามัน เอาขึ้น เอ้ยเวลาจะขึ้นก็ไม่ยากนะ เอายังอยู่ครับพี่แรม อ่า วันนี้อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ไม่ดีเหมือนเช่นทุกสัปดาห์ทุกท่าน ขายกัน ไม่ได้ครับขายกันไม่ค่อยได้เลยครับ วันนี้ที่ได้จริงก็มีเฉพาะเขียงเนื้อนะครับ อืม โอ้แย่เลยฮะเศรษฐกิจ อ่ะ นำกลับนะครับพี่แรมบ้านนาคำครับผม ช่วงท้ายตลาดก็พอได้เปลี่ยนมือกันบ้างครับวันนี้ในห้อยซื้อในห้อยแล้วครับผมหลักๆนะ อันนี้น้องอึ่งบ้านสร้อยพาอำเภอเชียงกลางนะครับได้วัวของน้องฟิล์มไป อ่าราคาก็ น้องเขาคงจะนำไปทำราคาต่อ ฝั่งนี้ลุงปันบ้านป่าลาวหลวงอำเภอสันติสุขนะครับเหมาควายพี่โกนไป เอ่อ ขึ้นไปบนรถตอนนี้สี่แล้ว สี่แล้วนะครับ อ่า เอ็ก แลกควายใหญ่เหรอ อ๋อแลกควายใหญ่ครับเมื่อกี้ควายใหญ่เอาขึ้นรถไปรอบหนึ่งแล้ว คราวนี้เอา ควายน้อยแลกควายใหญ่ตัวเนี้ย นะครับควายน้อยแลกควายใหญ่ตัวนี้พี่คนก็คงจะเอาไปทางอีสานนะครับเนี่ยคงจะเอา หนึ่งแลกหก โอ้โห หนึ่งแลกหกทุกท่าน ควายใหญ่ตัวเนี้ย นะครับแลกกับควายน้อยบนรถเนี่ยที่จะขึ้นรถเนี่ยหกตัว โอ้พี่คนท่านจะเอาไปส่งในห้อยเวียดที่กาดบัญชาติแล้วครับ แหมเอา สมประโยชน์กันแบบนี้เพราะว่าทางนี้มีตลาดควายเล็ก นี่ผู้ผู้แรกนะครับผู้แรกก็คือลุงปัน รถคันข้างหลังนี่พี่ เอ่อพี่หมวดลานท่านทำเขียงเนื้อนะครับพี่หมวดลานก็มา โอ้ยเนาะจัดควาย จัดควายพูดตามตรงเลย เห็นไหมลุงแสง ลุงแสงก็มาแซวลุงปันใหญ่เลยบอกควายตัวเดียวแลกหก <laughs> มีที่ไหนวะควายมันถูกจริงครับตอนนี้นะ ควายมันถูกจริงๆอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวฮะ ควายบนรถนี่ผมตีให้ ตัวห้าพัน ห้าพันอ่ะตัวห้าหกสามสิบ ห้าหกสามสิบนะ ห้าหกสามสิบแลกกับตัวนั้นแลกกับตัวนั้นน่ะตัวเดียวครับ ก็ไม่รู้ตีราคากันยังไงนายห้อยเขาก็คงจะ ตัวนั้นคงสามหมื่นกว่าตัวนี้โอ้ เอาก็ธรรมดาทางนี้มีตลาดไปต่อเอาละทุกท่านนี่คือบรรยากาศในช่วงท้ายของ เอ่อ สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตลาดนัดโคกระบือ บ้านป่าหาดอำเภอปัวจังหวัดน่านในช่วงเช้านี้ก็โทษทีฮะในช่วงท้ายตลาดนี้ก็พอได้ก้อมแกล้มกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับวัวราคายังถูกมากๆแล้วก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจวันนี้พ่อค้าก็เข้ามาน้อยผิดสังเกตเลยเพราะว่ามาไม่ได้ขายนะครับ เอาละผมลาทุกท่านตรงนี้นะครับสวัสดีครับ